สวัสดีค่ะกำลังจะเตรียมตัวไปสอบสัมภาษณ์งานกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่เนี่ยวันนี้เนี่ยจอมมี 5 ขั้นตอนในการเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์งาน ที่จอมเองก็ใช้ตอนที่ไปสัมภาษณ์งาน แล้วก็ได้งานที่อเมริกามาที่นี่แหละค่ะ มีแค่ 5 ขั้นตอนง่ายมาก แต่ต้องเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือความมั่นใจใช่ไหม ถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยเราก็ไม่มีทางจะมั่นใจได้ เริ่มกันเลยดีกว่า 5 ขั้น ข้อที่ 1 คือ smile ต้องยิ้มค่ะ ข้อแรกเนี่ยเริ่มต้นกันที่เตรียมใจปรับทัศนคติ enjoy กับโอกาสที่เรากำลังจะได้ เพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องธรรมดามากเลยอะที่พอเราได้สัมภาษณ์เราก็ดีใจใช่ไหม แต่อีกใจหนึ่งก็คือแบบ กันก็กังวลอะยิ่งเราอยากได้งานนี้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกังวลว่าเฮ้ยมันจะได้ไหมเราจะทำได้ดีหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปคิดเลย ดีใจกับโอกาสที่ได้รับ เพราะว่าการที่จะได้โอกาสเพื่อไปสัมภาษณ์กับที่ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกที่เราอยากจะไปแล้วเขาจะรับเราสัมภาษณ์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นดีใจกับมันแล้วก็ยิ้มกับมัน เพราะว่าถ้าเรา happy อะเวลาที่เราไปสัมภาษณ์ คนก็จะรู้สึกได้ว่าเราแบบมีความสุข ถ้าเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเครียดตาม เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มที่ตัวเราเอง enjoy แล้วเราก็เริ่มต้นเตรียมตัวเลยค่ะ นั่นคือข้อ 1 ข้อ 2 research ต้องทำการบ้านค่ะ เกี่ยวกับตัวเขาว่าที่ที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยนะเขาทำงานแบบไหน เขาต้องการคนแบบไหน เขามีเทรนด์ยังไง ถ้าเขาถามเรื่องเกี่ยวกับบริษัทเขาเราก็ควรจะตอบได้ค่ะ เราควรจะบอกได้ว่าเราสนใจในงานแบบไหนในบริษัทเขามากน้อยแค่ไหนทำไม พูดถึงเรื่องเทรนด์ที่อยู่ในวิชาชีพเราด้วย ถ้าเขาเกิดถามอะไรที่เกี่ยวกับเทรนด์เราก็ควรจะตอบได้ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้อง research ก็คือ research ตัวเองค่ะ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เคลียร์ว่าทำไมเราถึงอยากมาสมัครงานที่นี่ มันมีความสำคัญกับชีวิตเรายังไงกับเป้าหมาย ระยะยาวในทางวิชาชีพของเรายังไง เราต้องตอบตัวนี้ให้ได้ เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นหนึ่งในคำถามที่เขาจะมาถามเรา เพราะฉะนั้นเราต้องไปแบบมั่นใจไม่ลังเล ข้อ 3 เตรียมเอกสาร เตรียมอะไรบ้าง เดินไปเลยหยิบ 1 portfolio portfolio เนี่ยเราก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นดิจิตอลใช่ไหม อันนี้กรณีว่าบางที่อาจจะต้องการเป็นเล่มหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ที่ไป แล้วก็เรซูเม่อันนี้ก็พลาดไม่ได้ ทีนี้เนี่ยมันจะมีแบบ2 scenario ใหญ่ๆ ก็คือไปสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัว หรือสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แบบ video conference ที่บ้าน ถ้าเป็นอันแรกเนี่ย ถ้าสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเนี่ยสำหรับจอมจอมว่าดีกว่าไปสัมภาษณ์แบบทางโทรศัพท์นะ แต่ว่าจอมก็ลองมาแล้วทั้งสองอย่างอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ทั้งสองอย่างแหละค่ะ แต่ว่าถ้าไปเจอตัวตัวเนี่ย เรามีโอกาสที่แสดงบุคลิกภาพความเป็นเราแล้วมีโอกาส interact กับคนที่เราเจอมากกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เราจะสื่อสารและ connect กับคนน่ะมันชัดเจนมากกว่าการที่จะไปโทรศัพท์ แต่ว่าได้ทั้งคู่ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโอกาสอันไหนมันเหมาะกว่า เราได้อันไหนมา ข้อแรกเนี่ยถ้าเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเนี่ย สิ่งที่ต้องเอาไปเลยคือเตรียม portfolio ใส่ USB drive ไป อย่าคิดว่าเพราะเราเคยส่งมาให้เขาแล้วเขาเคยเห็นแล้วเขาจะไม่ต้องใช้ หรือเดี๋ยวเขาก็คงมีให้แหละอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องพกไว้ อันที่2ก็คือ เรซูเม่ส่งไปให้เขาแล้วใช่ไหมแต่ปริ้นด้วย อาจจะปริ้นไป 5 ชุดอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ากี่คนจะมาคุยกับเรา การที่มีเรซูเม่ปริ้นไปเนี่ยข้อดีก็คือมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเราที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะพูดเท่าไหร่หรืออาจจะเกี่ยวนิดๆหน่อยๆเขาก็สามารถ browse ดูแบบกวาดตาดูได้เวลาที่เรากำลังคุยงานหรืออธิบาย presentation ได้ แต่ถ้าเป็นพวกโบรชัวร์ที่เป็นตัวอย่างงานเนี่ยมันจะค่อนข้าง distract ก็คือเหมือนทำให้เขาแบบแทนที่เขาจะมานั่งฟังเราพูดเวลาเราบรรยายเงี้ยเขาอาจจะมานั่งดูพอร์ตเราแทนที่จะแบบดูเราพูด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโบรชัวร์เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่เรซูเม่เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าเวลาที่มี intern หรือว่าคนมาสมัครงานที่บริษัท บางคนเขาก็จะปริ้นเรซูเม่มา ซึ่งบางทีมันช่วยเคลียร์คำถามบางอย่างได้ก็ 2 อย่างค่ะ พอร์ตใส่ USB drive เรซูเม่ปริ้นไป อันเนี้ยหลักๆต้องเอาไปเลย แต่ถ้ากลัวเผื่อพลาดเผื่ออะไรเงี้ยเอาแล็ปท็อปไปด้วย คือจอมเอาไปทุกอย่าง เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เราพึ่งดวงไม่ได้ค่ะ ถ้าอยู่ดีๆเขาเกิดแบบไฟดับอะไรเงี้ยอ้าวเรา present งานไม่ได้จบไม่ได้ไม่ได้ เราก็ต้องแบบเตรียมอะไรไปก่อน คือจอมก็จะเตรียมไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเอาแล็ปท็อปไปก็ดี มีงานทิ้งไว้ในนั้นด้วย เปิดไฟล์ทิ้งเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวพูดว่าจะถ้าจะ present งานอะ portfolio เราต้องเตรียมด้วยนะว่าเราจะ walk through portfolio และผลงานเรายังไง นั่นคือตัวต่อตัว แต่ถ้าเป็นทางโทรศัพท์ก็มีเหมือนกันก็ไฟล์เหมือนกันใช่ไหม portfolio resume มีอันนั้นขึ้นไว้ให้พร้อม แล้วก็ bullet point เรื่องที่ว่าเราอยากจะพูดและอยากให้เขารู้เกี่ยวกับเราอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราคุยทางโทรศัพท์เขาก็จะไม่ได้เห็นว่าเรามีโน้ตอะไร แต่ก็อย่าไปพึ่งพวกโน้ตมาก เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆ เราจะพูดอะไร เราก็มัวแต่นั่งอ่านบทเรา ซึ่งมันก็จะไม่เป็นธรรมชาติแล้วเราก็อาจจะเฮ้ยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างตัวต่อตัวกับการไปสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งมันก็ได้อย่างเสียอย่างดีทั้งคู่อะค่ะ ก็ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่ ขั้นตอนที่ 4 อันนี้คือเตรียมตัวพูดตอบคำถามค่ะ ต่างกันนะ เพราะว่าเตรียมของก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่พอเตรียมตัวพูดเนี่ยโหสำคัญมากเลย เป็น key เลยว่าจะพูดยังไง มี 4 ประเด็นใหญ่ ๆ ที่จอมต้องแยกไปแล้วเจาะเลยก็คือ ข้อแรกคือการพูดถึงตัวเองค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกว่า elevated speech ก็คือการถ้าพูดแปลเป็นไทยก็เหมือนแบบสุนทรพจน์เพื่อสรรเสริญเยินยอตัวเอง <laughs> ซึ่งอย่าแปลเลยเหมือนจะไปเลือกตั้ง แต่ว่ามันเป็นประโยคแค่ 1-2 นาทีที่พูดถึงเกี่ยวกับตัวเรา ซึ่งพอเริ่มสมัครงานเนี่ยต้องมีประโยคนี้เตรียมไว้เลยค่ะ คือ 1 นาทีถึง 2 นาทีเนี่ยจะพูดอะไรบ้างพูดถึงเราคือใครทำอะไรมากำลังทำอะไรอยู่เรียนจบแล้ว แล้วก็คุณภาพหลักๆ แล้วมีเป้าหมายคืออะไรทำไมมาที่นี่สั้นๆ นาทีเดียวหรือไม่เกิน 2 นาที เสร็จแล้วเนี่ยค่อยเตรียมตัวเพื่อจะเข้าไป Presentation เกี่ยวกับผลงานของเรา ถ้าเขาให้เราพูดเรื่อง portfolio เราต่อนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้ค่ะ นอกจากบางที่เขาอยากจะมาคุยแค่จะมาดูตัวเราเฉยๆ นั่นคือข้อที่ 1 สิ่งที่ต้องเตรียมข้อที่ 1 อะไรเรื่องของตัวเอง สั้นๆ 1-2 นาที elevated speech ค่ะ ข้อที่ 2 อันนี้ใหญ่ยักษ์ที่สุดเลยคำถามที่จะโดนก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ career question ก็คือคำถามเกี่ยวกับวิชาชีพ การทำงาน อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจอมก็จะมีเป็นบทความแยกออกไปว่าเขาจะถามอะไรบ้าง เพราะว่าคำถามที่ถามได้เนี่ยมันมีเยอะมากมันจะถามเกี่ยวกับว่า vision ในการทำงาน วิชาชีพเราเป้าหมายเราคืออะไร ระบบการทำงานเราเป็นยังไง อันนี้คิดยังไง คือมันจะมีเยอะ มีจอมก็จะมี list ไว้ให้ก็ลองตอบคำถามเหล่านั้นให้ได้ แล้วก็เราจะได้รู้ว่าถ้าเจออย่างนี้เราจะตอบยังไง จะได้ไม่ไปนั่งงงวันสัมภาษณ์จริงแล้วก็จะแบบว่าคิดไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นข้อสำคัญมากค่ะ ก็จะไปเจาะกันอีกที่หนึ่ง ข้อที่ 3 เป็นคำถามที่โดนถามบ่อยๆ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับงานก็คือทัศนคติสำคัญเลยก็คือการที่เขาเรียกเรามาดูเขาไม่ได้ดูแค่งานเราเพราะเขาก็เห็นงานเรามาแล้ว เขาต้องการดูว่าบุคลิกภาพเราทัศนคติเราเราเป็นคนยังไง คิดยังไง จะทำงานกับเขาได้ไหมจะเหมาะกับองค์กรเขาหรือเปล่า อันนี้ค่ะนางงามนิดนึงต้องตอบแล้วให้ประทับใจเขาอะแต่เป็นตัวเราอะไม่ใช่แบบเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือถึงบอกว่าเราต้องยิ้มมาตั้งแต่แรกคือเราต้อง happy แล้วก็ enjoy กับโอกาสที่เราจะได้ เพราะว่าทัศนคติมันก็จะวัดด้วยว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อย่างเช่นตอนจอมโดนถามก็ถามว่าถ้าเป็นช่วง deadline เนี่ยแล้วเรามีความเครียดเยอะๆ มีความกดดันเยอะแล้วรู้สึกว่ามันจะทำไม่ทัน เราจะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ยังไงคลาสสิกเนาะก็ตอบเลย ถ้าโหจะทำไม่ทันเหรอ ก็จะเรียงลำดับความสำคัญของงานก่อนว่าต้องทำอันไหนก่อน ค่อยๆทำอันนั้นแล้วก็จัดเวลาดีๆ แต่ฉันเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะเครียดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเครียดเพราะว่าเวลามันสั้น แต่ถ้าเราไม่นอนฉันเชื่อว่าฉันทำสำเร็จ แล้วก็หันไปยิ้ม แล้วก็แบบเฮ้ยจริงจังนะเว้ย ถ้าไม่นอนเนี่ยเสร็จ แล้วเขาก็จะขำ เรามันอยู่ที่ความมั่นใจของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆมันก็เหมือนเวลาเรียนเราก็ไม่ได้นอนปะก็คือมันก็เป็นทัศนคติค่ะว่าเราจะแสดงตัวเราตอบคำถามยังไงแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง ก็เรื่องจริงค่ะ พอรายงานปุ๊บก็ไม่ได้นอน <laughs> อย่างที่ตอบไป ข้อสุดท้ายในเรื่องของการเตรียมคำถามคือคำถามที่เขาจะบอกว่าแล้วเธอมีอะไรจะถามฉันหรือเปล่า เนอะไม่ได้เตรียมมาอะไรเงี้ย เฮ้ยถามอะไรเขาดีวะ อันนี้ก็ต้องเตรียมมาด้วยเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสให้เราได้ถามเขาอะเนาะ อย่างเช่นคำถามก็จะถามง่ายว่าเขาทำงานกันยังไง ช่วงนี้ก็ทำงานอะไรเป็นพิเศษ ระบบการทำงาน มีโอกาสก้าวหน้าในบริษัทแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองค่อยๆเตรียมคำถามนั้นไป เพราะว่า skill ในการถามคำถามเนี่ยมันก็เป็นอีก skill หนึ่งที่ดีเนาะ โดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยโหชนชอบถามมากอะเพราะฉะนั้นความสามารถในการถามคำถามก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาใช้ดูคนด้วยอะไรเงี้ย อาจจะไม่เชิงว่าสำคัญมากเท่าไหร่ เพราะบางทีไม่เขาอาจจะไม่ได้มาใช้ตัดสินมากแต่ มันก็แสดงคุณภาพของเราอีกนั่นแหละ ข้อสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ละ การแต่งตัวค่ะ ชอบแต่งตัวกันหรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยก็ enjoy ค่ะ ขอให้สนุก แต่ถ้าไม่ชอบก็มองข้ามข้อนี้ไม่ได้นะ ก็แต่เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย แต่ต้องเข้าใจว่าเราต้องแต่งตัวให้ดีค่ะ เพราะว่าการที่เราไปเนี่ยเราไม่ใช่ว่าแต่งตัวยังไงก็ได้และ present ความเป็นตัวเราเองนี่คือฉัน คือมันก็ใช่อะนะส่วนหนึ่งแต่ประเด็นจริง ๆ ที่เขาไปดูก็คือเราต้องให้แสดงความเคารพกับเขาด้วย การที่เราไปเขาดูเราเนี่ยแต่งตัวเราไม่ใช่แค่ว่าเรา represent ตัวเราเอง แต่เรา represent ตัวบริษัทด้วย เขาก็ดูว่าเฮ้ยเราเอาคนเนี้ยมา represent บริษัทเราในอนาคตได้ไหม ก็เลยต้องคิดนิดนึงเวลาที่แต่งตัวไปค่ะว่าสำหรับจอมจอมคิดนะว่าแบบไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวยังไง คือเนี้ยบอะดี เรียบร้อยอะดี แต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องแต่งตัวให้เหมือนกับชาวบ้าน cookie cutter ออกมาแบบโรงงานเนี่ยต้องออกมาอย่างนี้เนียบปิ้งอะไรเงี้ยจอมคิดว่าเราควรจะแต่งตัวให้เคารพเขาเรียบร้อย represent บริษัทเขาได้ในแบบที่ยังเป็นตัวเรา ก็ตอนสมัยที่จอมไปสัมภาษณ์ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เพื่อนๆก็เอ้ย แต่งตัวเรียบร้อยเนียบๆดิ เอานี่เลยเอาสูทไปอะไรเงี้ยใส่มาโอ้โหอย่างเนี้ยบอย่างก็จะไปทำงานแบงค์ซึ่งเราไปทำงานสถาปัตย์ไงซึ่งมันก็ได้มันแต่งเกินก็ได้ซึ่งจริงๆแต่งเกินไม่มีอะไรเสียหายเลยถ้าใส่แล้วเรารู้สึกโอเคอะไรเงี้ยจริงๆก็คืออะไรที่เรารู้สึกมั่นใจและมันโอเคกับภาพลักษณ์ของเขาโอเคกับกาลเทศะว่างั้นแหละจอมว่ามันโอเค แต่วันนั้นจอมไม่ได้ใส่สูทที่เพื่อนให้ยืมมา เพราะว่าเฮ้ยมันเป๊ะมันเนี้ยบอะแต่มันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยก็สรุปว่าวันนั้นก็ตัวเนี้ยค่ะใส่ตัวเนี้ยแหละ <laughs> ไปสัมภาษณ์ก็ได้งานมาก็ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะก็เลยคิดว่าเราต้องใส่ใจเรื่องนี้นิดนึง แต่งตัวให้เรียบร้อยเคารพเขา สะท้อนความเป็นตัวเราเองได้ถ้าต้องการนะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญมันเป็นเรื่องส่วนตัว <laughs> ของจอมที่อยากทำเนี่ยแหละค่ะ5ขั้นตอนง่ายๆ เตรียมตัวสัมภาษณ์ก็ทำทีละขั้นทำให้ครบ เตรียมให้พร้อมจะได้ไม่ต้องเครียด แล้วก็พกความมั่นใจไปเตรียมสัมภาษณ์ให้เต็มที่ค่ะ แล้วในบทความอื่นจอมก็จะมาเจาะ detail เรื่องเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ แล้วก็การเตรียมตัวพูด elevated speech แยกไปค่ะ ก็คอยติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอค่ะ ฝากติดตามต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก subscribe ที่ YouTube แล้วก็ subscribe ที่ dreamaction.co ด้วยค่ะ ไปเจอกันได้ที่ facebook.com/godreamaction แล้วก็ twitter.com/godreamaction เช่นกันค่ะ ถ้ามีคำถามข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างที่ YouTube หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Page หรือจะส่งอีเมลมาหาจอมโดยตรงก็ได้ค่ะที่ jom@dreamaction.co ก็ถ้ามีอะไรที่แนะนำอยากให้จอมพูดถึงเดี๋ยวจอมจะจัดให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วยังไงติดตามกันต่อไปเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ